เมื่อช่วงเย็นของวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อรุณตุลวัฒนางกูล เฮดโค้ชของเสือรังสิตรังสิต เอฟ ซี ได้พาลูกทีมลงฝึกซ้อมณสนามลีโอสเตเดียม เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือการมาเยือนของเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี หลังจากการฝึกซ้อมเสร็จสิ้น ทางด้านโค้ชลุนได้ให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมของทีมว่า ตอนนี้ทีมของเรามีความพร้อมประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะขาดแต่เพียงผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บจากนัดล่าสุดอย่างอำนาจแก้วเขียวและอาปาเยมี่อาจายี่เท่านั้น ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆยังอยู่กันพร้อมหน้าและมีความกระหายที่จะลงเล่น ทั้งนี้โค้ชลุนยังทิ้งท้ายจะขอพาทีมเก็บ สาม คะแนนแรกให้ได้จากการที่ได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลในรังเหย้าของตัวเอง โดยรังสิต เอฟ ซี จะลงทำการแข่งขันในรายการ เอ เอส ลีกภูมิภาคโซนกรุงเทพและภาคกลาง ในนัดแรกพบกับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ สนามลีโอสเตเดียม
อ่าความพร้อมยังยังยังเท่าเดิมอยู่ครับแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้ปัญหาคือของเราเนี่ยจากแมตช์แรกที่เราเจอกรมศุลมาผู้เล่นบาดเจ็บสองคนแล้วที่ต้องพักแน่ๆคือน้าอ่ำอำนาจแก้วเขียวกับเยมมี่ผู้เล่นต่างชาติคนเดียวของเราตอนนี้เราตัวประสบการณ์เราจะไม่มีแต่มันก็จะได้เปรียบเรื่องเรื่องเรื่องความสดโดยรวมคือความอยากเล่นความอะไรจะมีเยอะขึ้นแต่ด้วยความที่ประสบการณ์ของเด็กอาจจะน้อยอยู่แน่ๆแหละมันก็จะดีอย่างเสียอย่างฮะคนละมุมกันครับผม จุดด้อยคือเรื่องประสบการณ์มากกว่าฮะบางทีเด็กยังอารมณ์ยังควบคุมอารมณ์ได้ไม่ไม่ดีเท่าที่ควรและบางเป็นบางทีถ้าด้วยความใช้ผู้เล่นเด็กใหม่ทั้งหมดเนี่ย เวลาทรงเป๋ๆเลย ก็ต้องใช้ประสบการณ์ตรงนี้ฮะแต่นโยบายทีมฮะเราต้องการปั้นเด็กขึ้นไปอยู่ ไทยลีกของบางกอกกล๊าสให้ได้ปีหนึ่งคนสองคนต้องสร้างตรงนี้บางทีต้องต้องกล้าใส่เด็กลงไปฮะคือโดยรวม จุดเด่นคือความอยากเล่นเด็กวิ่งได้เก้าสิบไม่หมดครับรับประกันได้เพียงแต่ว่าจังหวะและ timing ของเด็กใหม่ๆต้องให้โอกาสเด็ก ถ้าตัวไหน drop เอาตัวอื่นขึ้นสลับฮะจะอยู่ในวนประมาณยี่สิบกว่าคนนี่ฮะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่คนเนี่ยฮะ ก็คิดว่าได้เปรียบสัก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะโดยรวมเพราะเล่นในบ้านอยู่แล้วเราใส่เต็มที่อยู่แล้วครับอยู่ที่ผลงานเด็กฮะถ้าเด็กทรงไม่ไม่เป๋มากลุกรับทำงานพร้อมกัน โอเคไหมฮะคิดว่าสู้ได้ครับ เชิญชวนชาวแฟนๆนะฮะก็เด็กฝากทั้งแฟนของของบางกอกกล๊าสด้วยว่าเด็กชุดนี้เป็นเด็กของคือเยาวชนดาวรุ่งแล้วมีโอกาสจะก้าวขึ้นไปข้างบนเนี่ยเราพอทราบข่าวคร่าวๆแล้วจะมีคนสองคนนะฮะขึ้นไปเล่น เลขสอง